สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามแล้วก็รับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เนาะมื้อนี้ก็วันจันทร์ จันทร์ที่ 9 ธันวาคมนะคะมาพบกับ ทางช่องล็อคกิ๊กพารวยผ่านทางช่อง YouTube ตอนนี้เนาะ วันนี้ล็อคกิ๊กสิมีรัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ของเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะมาให้ FC แฟนคลับได้เบิ่ง ตามต่อตามติดอีก 16 ธันวาคมเฮาไปลุ้นกันเหมือนเดิมคือเก่าเนาะสำหรับรัฐบาลไทย ก่อนที่สิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับบ่ว่าสิเป็นคนเก่าคนใหม่เนาะที่เพิ่งเข้ามากราบขอบพระคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาใหม่ก็ ยินดี หลายๆเนาะค่ะที่เข้ามาเบิ่งเข้ามา เบิ่งแนวทางในทางช่องล็อกกิ๊กกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ FC เก่าก็กราบขอบพระคุณหลายๆเป็นอย่างสูงเนาะที่ยังติดตามเหมือนเดิม ยังเบิ่งกันเหมือนเดิมคือเก่าเนาะล็อกกิ๊กเสเอารัฐบาลไทยเนาะเดี๋ยว สิพาไปเบิ่งแนวทางต่องวดวันที่ 16 เนาะ รัฐบาลไทย เลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง คันเลขบ่เข้าบ่ปังเรากิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะ สำหรับ FC แฟนคลับที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ ฝากเนื้อฝากตัวฝากเบิ่งแนวทางตัวใหม่ของรัฐบาลไทยของเลขล็อกกิ๊กไปพร้อมในเด้อค่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะรัฐบาลไทยของล็อกกิ๊กหลุดไปวันที่ 1เนาะหลุดไป จาก 7 งวดที่ตั้งแต่เปิดช่องมาก็คือ ลงแนวทางไป 7 งวด 7 ครั้งเนาะก็สิหลุดไปอยู่ 2 งวดเนาะค่ะ 4 งวดเข้าไปบนคือบนล่างคือล่างเนาะค่ะเข้าไป 4 งวด สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยวิ่งลูดเข้าไปแค่ไปงวดเดียว 4 งวดนั้นเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะแล้วก็เข้าไปที่ บนบนคือบนล่างคือล่างอะค่ะแล้วก็หลุดไป 2 งวดเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งแนวทางกันต่อว่า งวดนี้คำนวณออกมาแล้วแนวทางต่องวด บนคือบนล่างสิคือล่างบ่เนาะค่ะไปลุ้นนำกันกับล็อกกิ๊กแน่เด้อจังใดก็ฝากแนวทางรัฐบาลไทยไว้เบิ่ง ไว้ไปเป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางเนาะค่ะ เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันต่องวดกันเลยค่ะสำหรับรัฐบาลไทยวันที่ 16 ธันวาคมนี้ไปเบิ่งกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยของงวดวันที่ 1 ที่ผ่านมานะคะ 1 ธันวาคม 2567 เลขล็อกกิ๊กหลุดไปนะคะบ่ว่าสิเป็นบนหรือล่าง หลุดไปหลุดไปกราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับเด้อที่ตามต่อแล้วไม่ผ่าน หลุดไปเนาะค่ะ ให้วิ่งวิ่งหนึ่งบนเนาะมันออกล่างสำหรับแนวทางของเลขล็อกกิ๊กไม่ผ่านนะคะ ไปบ่สุด ไปบ่ฮอด ไปบ่ผ่านสำหรับรัฐบาลไทย งวดใหม่ต่อมาเลยค่ะ วันที่ 16 ธันวาคมนี้เอาไปลุ้นกัน ลุ้นกันต่อยาวๆอีกสำหรับรัฐบาลไทยวิ่งบนของล็อกกิ๊กรัฐบาลไทยมี 3 กับ 9 2 ตัว 4 หางมี 37 32 97 92เน้นเจาะ 2 หางนี้เนาะค่ะ 37 กับ 92 3 ตัว 4 หางมี 2 3 7 2 3 2 9 7 7 3 0 7 9 0เน้นเจาะ 2 หาง วิ่งบนนะคะโอ้ยวิ่งล่าง วิ่งล่างมี 2 กับ 3สำหรับวิ่งตัววิ่งตัวรูดเนาะให้มักให้ตาม อย่าลืมนะคะ วิ่งตัววิ่งตัวรูด แล้วก็ 2 ตัว 4 หางเนาะค่ะสำหรับวิ่งล่าง มี 20 28 30 แล้วก็ 38เนาะค่ะเน้นเจาะมีอยู่ 2 หางมี 20 กับ 30 เนาะอย่าลืมแคปไว้เป็นแนวทางแคปไว้ไปเป็นนะแนวทางต่องวดสำหรับรัฐบาลไทยวันที่ 16 เนาะไว้ดูต่องวดเดี๋ยวเราไปเบิ่งย้อนหลังของล็อกกิ๊กจักหน่อยนะคะว่า งวดที่ผ่านมาเนาะ 7 งวด 7 งวดที่ผ่านมา 7 งวดก็เข้าไปตั้งแต่เปิดช่องมานะคะ 7 งวด 7 งวดสำหรับเดือนปีนี้ก็เข้าไปที่ 4 งวดนะคะ ที่ล่างคือล่างบนคือบน งวดวันที่ 16 นี้ก็เข้าไปถึงจะไม่ใช่ตัวเน้นตัวเจาะเนาะแต่วิ่ง 8 วิ่ง 8 แล้วก็ 83 ออกตัวกลับนะคะ 38 งวดที่แล้ว งวดที่ 16 พฤศจิกา 16 พฤศจิกาเข้าไปที่ 83 เป็นตัวกันเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของเลขล็อกกิ๊ก เริ่มต้นของการเปิดช่องเนาะอันนี้ก็สิเกินให้ FC แฟนคลับใหม่เนาะที่เพิ่งเข้ามาเผื่ออยากดูรัฐบาลไทยเนาะเข้าไปที่49เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะเนาะแต่ออกตัวกลับถ้าไม่กลับก็ตับแตกเนาะสำหรับ1กันยายนที่ล็อกกิ๊กได้ลงไปให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งแต่แรกๆตอนที่เปิดช่องใหม่ๆเนาะคะต่อมา16กันยายนต่องวด วิ่ง 7วิ่ง3บนล่าง อยู่คนละหมองแต่ว่า ออกไปนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ37แบบบ่ต้องกลับล่างนะคะงวดนั้นงวดวันที่16ที่เข้าไปแต่มาหลุดไปนะคะหลุดไป1งวด มาเข้าตัวเลขวิ่งนะคะวิ่งรูดวิ่งรูด วันที่16ตุลาคมวิ่งรูดแล้วก็1 1 10 1 พฤศจิกายนบ่ได้เลี้ยงให้ FC เบิ่งเนาะเบิ่งวันที่เอาแล้วกันเนาะสำหรับย้อนหลัง1พฤศจิกายนเข้าไปที่32ตัวเน้นตัวเจาะเอาไปเนาะตัวเน้นตัวเจาะสำหรับรัฐบาลไทยเบิ่งย้อนหลังหน่อยๆนิดๆงวดนี้ก็อาจจะหลุดไปเนาะวันที่1ธันวาคมหลุดไปจังใดก็ฝากแนวทางใหม่ต่องวดเนาะสำหรับรัฐบาลไทยของเลขล็อกกิ๊ก รุ่นไปอันนี้กันเหมือนเดิมแล้วเนาะแคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับคลิปนี้ล็อกกิ๊กกราบขอบคุณ FC แฟนคลับหลายๆเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้อยู่ตลอดอยู่เสมอมาครับขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ยังติดตามแล้วก็เบิ่งแนวทางจากช่องล็อกกิ๊กอยู่เสมอเนาะขอให้ FC แฟนคลับโชคดีมีชัยมันมาเฮงๆเด้อรัฐบาลไทยงวดนี้ถูกลอตเตอรี่กันหลายๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ